NISSAN MARCH เครื่องยนต์ 1.2 V เกียร์ออโต้ปี 2014 บอกเลยว่าคันนี้ของแต่งจัดเต็มมาก ตัวรถสีขาวมาพร้อมกับล้อแม็ก RE 30 ขอบ 15 และยางปี 2024 เบิกใหม่กริบ ปลายท่อไอเสียไทเทเนียม มีอุปกรณ์เติมลมยางฉุกเฉินแม่แรงครบ สภาพภายในสีเบจตัดกับเบาะหนังสีแดง ดู luxu สุดๆ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกดิฟี่หน้ารถเท่มากๆ ระบบแอร์ปรับออโต้ เครื่องเล่น CD FM AM USB AUX บอกเลยว่าคันนี้ว้าวมาก ราคาคันนี้อยู่ที่ 185,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,500 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจรถสายซิ่ง ขับมันๆแบบนี้ต้องมาที่ K&N AUTO CAR นะคะ